ครับ ซาชิมิปลาตะเพียนครับ เอา นี่ครับซาชิมิปลาตะเพียนครับ
เอาน้ำมา
ลาบปลา
สะระแหน่จ้อ
หน้าบ้านพี่เจอนะเดี๋ยวมานี่ครับ
สะระแหน่จ้า
ซ่อมคอ เพื่อได้ไปญี่ปุ่นครับซ่อมกินดิบไปก่อน เนาะ ซ่อมกินดิบไปก่อน ทำมือครับไทยครับ ซ่อมกินดิบไปก่อนเพื่อได้ไปแอลญี่ปุ่น ปลาน้ำลึกนี้ก็กินปลาน้ำตื้นมาก่อนก่ะ หมดอยู่เนี่ย
หมอกะปลาส้มหมอกะ
น้อย อย่าหามึงเป็นก้างเว้ย เอาจี้แบบนี้ได้ฮะ
ได้
เนาะ
ต้องเป็นปลานี้สดๆนะ
เขาล่างแล้วมันเนี่ยเนาะมันแก่ล่างโซดาแล้วมันแก่น้ำแข็ง
โซดาอะค่ะเดี๋ยวเขากินกุ้งแจ่น้ำปลานะ
มึงกันได้หรอ
เออมาเนาะ
ขันก็ดัดหรอ เหมาะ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 